สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องครูเกษตรกับสวนข้าวโพดเด้อค่ะ พบพ้อกับครูปอเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถตัดตอข้าวพี่น้อง จากคูโบต้าเด้อ ว่ามีวิธีการตัดจั่งใด ตอนนี้ผู้นำทีมกำลังตัดนะคะ จะแม่นตัดหรือแม่นขนเฟือง มาเบิ่งพี่น้องเด้อ เต็มหม่องตัดเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นสิมาเอาออกที่นี่ เฮาใส่เครื่องตัดตอข้าวหรือตัดหญ้านี่จะทุ่นแรงเฮาเด้อพี่น้อง เวลาเฮาสิเผาตอเฟืองมันก็สิง่าย เวลาไถหยังก็สิง่ายกว่าเฮาสิไถไปซื่อๆ นะพี่น้อง ตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นลงจากรถแล้วพี่น้อง มาถือกล้องให้บ่าวพาน ปอก็เบิ่งแล้วถ่ายคลิปวิดีโอคือกันพี่น้อง มาเบิ่งฉากเด็ดพี่น้อง มาที่นี่ ตากล้องบ่าวพานคักแฮง ขึ้นทางฝานไถถ่ายอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย คือสิเมื่อยย่างนะ ผู้บ่าวเสื้อแดงพี่น้อง แล้วขึ้นทางฝานไถเลย โอ้ มันเป็นแบบเท่แบบสายจ๊วดเลยทีมงานเพิ่น โอ้ย บ๊ายบาย